พิธาเดือด เลือกตั้งทำไม เสียงประชาชนไม่มีความหมาย ลั่นไม่ยอมให้ใครถีบออกจากเรือ พิธาปราศัยกลางสายฝนเดือด เลือกตั้งไปทำไม เสียงประชาชนไม่มีความหมาย คุณชี้มาเลยจะเอาใครเป็นนายก ลั่นไม่ยอมให้ใครถีบออกจากเรือ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยสสบัญชีรายชื่อพรรคและทีมงานก้าวไกลจังหวัดชลบุรี เดินทางพบประชาชนที่หน้าโรงแรมเดอะนาว ชายหาดจอมเทียนพัทยา เพื่อปราศัยขอบคุณชาวชลบุรี ถือเป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกหลังถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่สส โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก มีผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลใส่เสื้อสีส้ม หมวกสีส้ม และอุปกรณ์เชียร์ต่างๆ ซึ่งมีสัญลักษณ์พรรคก้าวไกลและสีส้มเข้าร่วมรอต้อนรับนายพิธาเพื่อให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างที่นายพิธามาถึงเกิดฝนตกลงมาอย่างหนัก แต่มวลชนก็ยังยืนตากฝนรอนายพิธาไม่หนีไปไหน จากนั้นนายพิธาเดินมาถึงและขึ้นกล่าวปราศัยบนรถเครื่องเสียงทันที นายพิธากล่าวว่าถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้พวกเราจัดตั้งรัฐบาล ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ยอมให้ผมเป็นนายก ผมก็จะลงมายืนกับพวกคุณ ยืนยันผมจะไม่ทิ้งพวกคุณ ว่าแต่ว่าเขาจะให้เลือกตั้งกันมาทำไม พอเลือกมาเป็นพิธาก็เลือกกันไปพอเป็นพิธีใช่หรือไม่ แต่พวกเราหมดหวังกันไม่ได้ ยังยอมแพ้ไม่ได้ ในเมื่อเราลงเรือลำเดียวกันแล้ว ทั้ง 8 พรรคจะต้องจัดตั้งรัฐบาลของประชาชน รัฐบาลของประชาชนที่รักษาสัจจะที่เคยให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นตนจะไม่มีวันยอมแพ้ เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจของเผด็จการที่อยู่กับพวกเรามาเป็นเวลานาน เมื่อเขาสกัดกั้นพวกเราขนาดนี้ เราก็ต้องทำงาน ในเมื่อไม่ได้อยู่ในสภา ตนก็จะอยู่กับประชาชน จะทำงานให้กับประชาชนต่อไป ให้สมกับความตั้งใจที่ประชาชนมีให้ทั้ง 7 คน 7 เขตที่ชลบุรี นายพิธากล่าวต่ออีกว่า ถ้าตอนนี้เรือกำลังรั่วอยู่ จะให้เสียสละออกจากเรือ หรืออยู่ซ่อมเรือไปด้วยกัน เราก็ต้องอยู่ช่วยกันซ่อมเรือใช่ไม่ใช่ ถ้าพวกเราทั้ง 8 พรรคที่ประชาชนเลือกมา ช่วยกันซ่อมเรือ อุดรอยรั่วซ่อมเรือให้เข้มแข็ง แล้วให้คนอื่นๆขึ้นเรือมา เรือมันก็จะถึงฝั่ง ขอแค่เรารักษาสัจจะ หาเสียงมาตั้งนาน ขึ้นเวทีดีเบตมาไม่รู้กี่ครั้ง ที่มาขอคะแนน ขอความไว้ใจจากประชาชน ไม่มีความหมายเลยหรือ แล้วจะเลือกตั้งกันมาทำไม จะชี้มาเลยจะเอาใคร พี่น้องใครจะถีบผมออกจากเรือผมไม่รู้ รู้แต่อย่างเดียวว่าผมไม่ยอม ถ้าเรือมันรั่วก็ต้องช่วยกันอุด ช่วยกันซ่อม ไม่ใช่จะถีบเพื่อนออกจากเรือ และไม่ถีบประชาชนออกจากเรือด้วย 25 ล้านเสียง สู้ 250 เสียงไม่ได้ ก็ให้มันรู้ไป นายพิธากล่าว จากนั้นก็ได้มีประชาชนนำดอกไม้มามอบให้กับนายพิธาขณะกำลังกล่าวปราศัย นายพิธาหยิบดอกไม้ขึ้นชู พร้อมกล่าวว่าสุดยอดไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย พี่น้องชาวพัทยาไม่ต้องกังวลใจ พลังงานมาเต็มแบบนี้แล้ว มีแต่ทำงาน ทำงานแล้วก็ทำงาน เพื่อพี่น้องชาวพัทยา ใครจะปล่อยมือก้าวไกลก็ปล่อยเขาไป ขอประชาชนอย่าปล่อยมือก้าวไกลเท่านั้นเป็นพอ พร้อมขอกำลังใจจากประชาชน โดยการนำกล่าวคำว่าพิธาสู้ๆและยืนยันจะสู้ไม่ถอยแน่นอน ก่อนที่มวลชนจะพร้อมใจกันตะโกนคำว่านายกหลายๆครั้ง